อยู่มันเป็นช่วงเวลา
ค่ะ
สิบนาฬิกา ช่วงสี่โมงเช้าอะครับพระจะออกลงลงไปทำงานอยู่ข้างล่างอะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับแต่คราวนี้ พอสักครู่พระที่อยู่ทำงานอยู่ข้างล่างขึ้นมาจะว่าจะมาเอาโทรศัพท์ที่ห้องท่านท่านก็เห็นว่ามันร้อนเลยแหงนไปดูข้างบน
อืม ค่ะ ค่ะ
เห็นว่ามีเปลวไฟขึ้นอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยลงไปเรียกบอกเขาว่าไฟไหม้ไฟไหม้อะไรเงี้ยครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ทีนี้ก็น้องที่มาตัดต้นไม้ที่วัดนะครับก็ทำงานที่อบต.ด้วย
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยเห็นว่าไฟไหม้ก็เลยก็เลยรีบไปเอารถ รถดับเพลิงที่อบต.รีบมาฉีดภายในเวลาสองนาทีที่เดินทางมาถึง
โอเค
ที่ที่ไฟไหม้อะครับครับก็ระงับเพลิง
อาค่ะค่ะ
ตอนนั้นก็มีหน่วยงานหลายหน่วยงานที่มาช่วยกันดับครับ
ไม่เหรอคะ
ครับใช่ตรงนี้ไม่ไหม้ครับเพราะว่าตรงนี้
อืม
ขนาดตรงนี้จะเป็น พัดลม
อืม
พัดลมก็ไหม้หมดเลยนะครับ
ค่ะ
หลอมละลายหมดเลยครับแต่ตรงนี้ไม่เป็นอะไรอะครับครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อันนี้ก็
ก็คงจะเก็บไว้เนาะครับเก็บไว้แล้วก็เอาไว้ที่ศาลาเผื่อเสร็จศาลากุฏิหลังใหม่เสร็จก็จะเอาไว้
ค่ะ อ๋อ
ที่เดิมประมาณนี้ครับ
อืม ไฟไฟไหม้นานไหมครับ
ไฟไหม้นานไหมไม่นานครับ ประมาณครึ่งชั่วโมงได้
ครึ่งชั่วโมง
ครับ หมายถึงว่าระงับเพลิงได้ได้ประมาณครึ่งชั่วโมงแต่ไฟไหม้จริงๆน่ะประมาณสิบนาทีอะไรเงี้ยครับ
สิบนาทีเนื่องจากเป็นไม้ด้วยนะ
ครับ ครับเป็นไม้เป็นไม้เก่าไม้แก่อะไรเงี้ยครับมันไหม้เร็ว
แล้วปฏิทินนี่มีติดไว้กี่จุดนะฮะ
นะตรงนี้จุดหนึ่งแล้วก็ตรงตรงครัวทางขึ้นตรงครัวอีกจุดหนึ่งครับ
อืม
กองผ้าป่าปฐมฤกษ์
แล้วที่ติด ครับ
เพราะเนื่องจากช่วงนี้สถานการณ์โควิดเราก็ไม่อยากที่จะไปรบกวนใครนะครับ
ครับ
ก็ก็ได้มีโอกาสมาทำบุญกันเมื่อเช้าได้เงินผ้าป่าไปเจ็ดแสนกว่าบาท ถือว่าเยอะมากเลยฮะขนาดนี้ตำบลเล็กๆนะครับ
อ๋อก็ ก็มาทอดผ้าป่ากัน
ใช่มาทอดผ้าป่าเช้ากันผมก็พอดีเพิ่งปิดสภาเออเพิ่งเสร็จจากการประชุมสภา
อ๋อ
ก็กลับมาเช้าก็เลยตั้งใจว่าจะมาร่วมบุญด้วยเพราะนัดหมายผู้นำไว้ แต่พอหลังจากที่ทอดผ้าป่าเสร็จก็ขึ้นมาบนศาลาแห่งนี้นะครับศาลาการเปรียญแห่งนี้ก็
อืม
ก็มาเห็นความความเสียหาย
ครับ
ซึ่งมากมายเลยแล้วก็รู้สึกเสียดายนะฮะเพราะว่าท่านเจ้าว่าเนี่ยตั้งแต่เกิดเหตุท่านก็ถึงขนาดน้ำตาซึมร้องไห้อะ เพราะอาคารเก่าแก่มากห้าสิบกว่าปีก่อสร้างมานานมากวัดนี้ร้อยเก้าสิบห้าปีนะฮะ
อืม ร้อยเก้าสิบห้า
ครับแต่ว่าตัวอาคารหลังนี้ประมาณห้าสิบกว่าปี แล้วก็พอมาตะลึงในตรงปฏิทินเนี่ยครับเพราะมันไหม้หมดไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าหรืออะไรต่างๆแต่ทำไมปฏิทินเรายังอยู่ฮะก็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 เดินขึ้นมาก็แปลกใจกัน
โอ้ อ๋อ อืมก็เป็นเรื่องพูดคุยกันเลยคราวนี้
ฮะก็พูดคุยกันชาวบ้านเขาก็ก็งงกันนะฮะว่าเอ๊ะทำไมอย่างอื่นไม่หมดทำไมมาเหลือปฏิทิน
อืม
ของท่านสุวัฒน์ที่ที่มอบให้กับชาวบ้าน
แสดงว่าปกติคุณสุวัฒน์อะไรเงี้ยผูกพันกับ วัดนี้
มากทีเดียวอยู่แล้วล่ะครับเพราะท่านมาทำบุญตลอดตอนตอนที่ท่าน
อ๋อ อ๋อเหรอครับ
ฮะในในแต่ก่อนเนี่ยตอนที่ท่านเป็นสสเขตหรือตอนที่ท่านเป็นรัฐมนตรีหรือแม้กระทั่งทุกวันเนี้ย
ๆ ครับ
ท่านก็เดินทางมาเพราะความรักความผูกพันที่มีต่อกัน นั่นก็เลยกลายเป็นว่าถ้าพอเราได้ปฏิทินมาเนี่ยทางวัดก็จะร้องขอ
อ๋อ อืม
อ่าแล้วก็จะให้ผู้นำเนี่ยนำมาแจกจ่ายเพราะอย่างน้อยพระสงฆ์องค์เจ้าก็จะได้ดูวันเดือนปี แต่พอดีปฏิทินเนี่ยก็มาตั้งไว้ในศาลาการประเรียนหลังเนี้ย
อืม ก็ให้ญาติโยมได้ดู
<laughs> ให้ญาติโยมได้ดูแล้วก็โดยเฉพาะยิ่งหลวงพ่อท่านชอบมากฮะท่านจะสะสมไอ้พอเห็นอย่างนี้ก็เลยตกใจถามหลวงพ่อหลวงพ่อก็บอกว่าจะเก็บเอาไว้ รอคุณสุวัฒน์มาฮะนายกสุทินก็จะเอาไปใส่กรอบไว้
อืม
ชาติพัฒนาเนี่ยเขาเกิดมาตั้งแต่นาน ตั้งแต่ท่านสุวัฒน์เป็นสสสมัยแรกเลย คือมีอะไรปุ๊บจะนึกถึงสสชาติพัฒนาก่อน
ครับ
แล้วก็วันที่หกที่ผ่านมาเนี่ย เกิด
ท้ายนู่น
เกิดเพลิงเพลิงใหม่เนี่ยห้องห้าห้องหก กับวัดหนองกระทุ่มตัวนายกเองประชุมอยู่ปุ๊บเขาบอกไฟใหม่ รีบมาทันที เพราะว่ารถน้ำเรามีสองคัน และอาคารนี้เป็นอาคารเก่าแก่
อืม
ที่สร้างขึ้นมาเนี่ยพอไม่ใช่อาคารเนี่ยสร้างขึ้นมาห้าสิบห้าปี
อืม
ตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยเก้า
อืม
แต่วัดนี้เกิดมาเนี่ยตั้งแต่พศสองพันสามร้อยหกสิบเก้า
อืม
อายุวัดอายุเนี่ยอายุวัดเนี่ยร้อยเก้าสิบห้าปี
อืม
แล้วเจ้าอาวาสเนี่ยเจ้าอาวาสองค์แรกก็จะมีทั้งหลวงพ่อโฮ พระอาจารย์เกี้ยง อาจารย์นาค และปู่พุทธ ปู่ผล อาจารย์น้อยนี่ อาจารย์น้อยเนี่ยเป็นคนกันเนี่ยเป็นคนกันเนี่ยลูกหลานกับบ้านหนองกระทุ่ม แล้วท่านก็จะเป็นพระนักพัฒนานะ
อืม
ท่านก็มีอะไรก็นายก ท่านจะเรียกนายกว่าไอ้ไอ้สุทิน
อืม
พอมาเสร็จวันนั้นเสร็จก็ถามท่านว่าวันนั้นมีคนมาถามท่านกี่พรรษาสี่สิบสี่ตอนเนี้ยท่านอายุหกสิบสามปี
อืม
กับอีกอีกสิบหกวัน พอไฟไหม้เสร็จท่านเห็นปุ๊บท่านนั่งอยู่ท่านก็น้ำตาไหล ได้พลังมันไม่กี่บาท แต่ว่าวันนี้เป็นพลังที่ยิ่งใหญ่
อืม
พอเราเห็นวัดเราเก่าแก่เนี่ย มันมันโดนไฟไหม้ มันก็เหมือนว่าสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจเราน่ะ
อืม
มันก็ ทำให้เราแบบไงล่ะ รู้สึกเสียใจ แล้วทำยังไงเราจะมาช่วยกันบูรณะ ให้มันดี
อืม
ให้มันให้มัน เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ วัดนี้ศักดิ์สิทธิ์นะคะ
อืม
หลวงพ่อโฮเนี่ยวาจาศักดิ์สิทธิ์ อาจารย์เกี้ยง เป็นวัดที่อยู่คู่รองที่สองจากวัดประโดก วัดประโดกเนี่ยเกิดก่อน วัดหนองกระทุ่มในที่สอง
อืม
ตำบลหนองกระทุ่ม
ค่ะ
เมื่อเขาเห็นวัดเนี้ยโดนไฟไหม้ มีความรักความสามัคคี
อืม
เป็นอันหนึ่งเดียวนำเงินมาเนี่ย คนละเก้าบาทยี่สิบบาท คนละห้าร้อยคนละพัน มาร่วมกัน ถึงได้ตั้งเกือบหกแสน
อืม อืม
แล้วอาจารย์ท่านท่านเจ้าอาวาสก็มีไวยาวัจกร ท่านก็จะเก็บเงินอันนี้ ไว้สำหรับสร้างกุฏิ
ค่ะ
ท่านจะไม่ใช่เลย วันนี้นั่งฟัง ท่านบอกว่าเห็นว่าเนี่ย วันนี้ท่านผู้ใหญ่กำไรตำบลหนองไข่น้ำ
อืม
ก็มาร่วมบริจาคสองพันผู้ใหญ่ประยุทธ์เนี่ยเอาลูกน้องมาเอาเล็กออก
อือ ๆ
เนี่ยผู้ใหญ่ประยุทธ์หมู่ห้านี่ แล้วผู้ใหญ่ประคองเนี่ยก็มาช่วยขุดหลุมอบตแกนเนี่ยเนี่ยเนี่ยลูกศิษย์พระอีกคนนึงมาเนี่ย นี่มาคอยล่างบาตรเนี่ยคอยล่างบาตร เวลาบาทเนี่ยก็จะช่วยกัน
แล้ววันนี้
นำโดยกำนันศักดิ์ชัยชาติพุษา แล้วก็พี่โตเนี่ยจะเป็นคนคนหนึ่งที่ดูแลเราไม่เคยทอดทิ้ง พรรคชาติพัฒนาเนี่ยไม่เคยทอดทิ้งเราค่ะ ไม่เคยทอดทิ้งเราจะเห็นได้ว่ารูปภาพเนี่ย อันนี้ตั้งแต่ไฟไหม้วันแรก รูปอยู่กับมัคคทายก น้องเขาเป็นมัคคทายกแล้วจะดูแลวัดแล้วก็เป็นเจ้าหน้าที่อบต ทำหน้าที่ดูแลวัดทั้งหมดค่ะวันนี้ค่ะ
ภาพนี้ไม่ไหม้
ไม่ไหม้ ดูเลยค่ะไม่ไหม้ แล้วก็จะมีพระพุทธรูปองค์ทองเหลือง
ก็ไม่ไหม้
ไม่ไหม้พระพุทธรูปพระตรงนี้ไม่ไหม้เลยค่ะ มันจะไหม้ช่วงนี้
แต่พัดลมนี่อยู่แถวนี้ไหม้หมดนะ
พัดลมไหม้หมดแต่รูปท่านสุวัสดิ์แล้วก็เป็นพระพระทองเหลือง ที่เป็นเขาเรียกพระพุทธรูปแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นพระที่อยู่เป็นเกจิอาจารย์เนาะก็ไม่ไหม้อยู่ในตู้
ผมก็โอ้ผมดีใจว่าเป็นไหม้ได้ไงเนี่ยเพราะว่าเป็นศักดิ์สิทธิ์นะเนาะถ้าเป็นมันจริงๆอาจจะไหม้
แสดงว่า คุณสุวัสดิ์น่าจะผูกพันอะไรกับวัดนี้
มาครั้งแรกเลยนะตั้งก่อนที่เป็นสสครั้งแรกเลยนะมาหาพระป่าที่เนี่ยซอยสองหมื่นสมัย
ยุคแรกๆเลย
แรกๆเลยนะหาเสียงตอนนั้นอยู่ก็ ใครแหละตอนแรกๆพวกอาทิตย์ใช่ไหมอะไร ตอนนั้น
อ๋อคุณอ๋อพลเอกอาทิตย์
ใช่ละ
ผมมารุ่นนั้นเลยเหรอ
ผมมา พ่อพ่อผมก็พ่อตาผมเป็นอยู่พ่อตาจัดเนี่ย
โอ้เดี๋ยว
ใช่ ใช่
ท่านมายังไงฮะลองเล่าให้ฟังหน่อยฮะ
ท่านมาทำบุญที่นี่บ่อยค่ะแล้วท่านเป็นแบบเหมือนอะไรล่ะ เหมือน
แต่หนุ่ม
อยู่คู่บ้านคู่เมืองของตำบลหนองกระทุ่มค่ะท่านสุวัสดิ์
ยุคแรก
ใช่ค่ะท่านชาติชายเลยค่ะใช่ถ้าว่ามีฎีกาไปที่ที่สำนักนะท่านจะมาตลอดเลยค่ะท่านท่านไม่มาท่านก็ให้ลูกน้องมา
แสดงว่าท่านให้ความสำคัญ
ใช่ใช่ค่ะตำบลหนองกระทุ่มเลยค่ะ
ตำบลหนองกระทุ่มเลยนะคะ
ค่ะ อยากบอกกับท่านว่าเป็นอะไรล่ะ
มันเหมือนเหมือนสโลแกนนะรักจริงไม่
เออเรารักจริงไม่ทิ้งกันนะคะค่ะท่านก็ไม่ทิ้งเราเราก็ไม่ทิ้งท่านค่ะค่ะ
บ้างคะพี่
ก็พอในความรู้สึกกับชาติพัฒนานะคะเหมือนอัศจรรย์ใจค่ะว่าทำไมยังอยู่อันนี้จริงก็จะไม่เห็นนะจนไวยาวัจกรวัดเห็นว่ารูปนี้ตั้งแต่วันนั้นทุกอย่างเนี่ยไหม้ไปหมดเลยแล้วทำไมปฏิทินอันนี้น่ะยังอยู่ได้แล้วท่าน
ที่ได้รับแจกอ่ะเนาะปฏิทิน
ปฏิทินปีหกสี่ รู้สึกว่า
มาติดที่วัด
ทำไมท่านยังอยู่
เสกไม่ได้อะไร
ไม่ไม่ได้อะไรค่ะเพราะว่า
ใช่ค่ะ ท่านเอามาแจกเราเราก็มาให้วัดให้โรงเรียนธรรมดานะคะเราไม่ได้ปลุกเสกอะไรเลย เป็นความเป็นความ
มหัศจรรย์เนาะ
ใช่เป็นความแข็งแกร่งของท่านด้วย
ท่านมาท่านให้แต่ละผู้นำแต่ละหมู่บ้านไปรับที่บ้านกำนันใช่ไหมรับมาครับให้ผู้นำมาแจกตามชาวบ้าน ผมก็เอามาให้ทางวัดเนี่ยสมากจะวัดห้าใบโรงเรียนห้าใบอนามัยห้าใบอย่างนี้ครับผมจะเหลือนั่นก็แจกชาวบ้าน เหลือนั่นก็แจกชาวบ้านครับทีนี้พระ อย่างพระเนี่ยเอามาติดนะไม่ใช่ผมมาติดอันนี้พระเนี่ยเอามาติดเองครับพระมาติดไม่ใช่ผมมาติดแต่ว่าผมไปยื่นให้ทางเจ้าวาด พระจิตนี่แหละมาติด
ถ้าลูกสาเหตุคร่าวๆก็คงจะเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรครับ เพราะว่าตอนที่เกิดเพลิงไหม้เนี่ยพระก็ไป ทำความสะอาดหรือไปอยู่ที่อื่นน่ะเนาะพอเห็นควันท่านก็วิ่งขึ้นมา พอวิ่งขึ้นมาก็ ไม่มีใครได้อะไรลงไป
สิบนาทีเองเหรอ
ครับภาพ
แค่สิบนาที
มันเป็นที่ว่าเชื้อเพลิงนะครับ
อ๋อเป็นไม้ด้วย
ครับเป็นไม้แล้วเป็นไอ้ที่อยู่มันพวกจีวรอะไรนะครับ
ครับ
ก็ผูกพันทั้งหมดเลยในตำบลนี่ทุกทางอำเภอทางจังหวัดนั่นแหละ
โอ้ ชาติพัฒนาเลยนะ
ใช่
โอ้
มาตั้งแต่สมัยชาติชายนั่นเรา
โอ้ โอ้โห
ก่อนที่เราจะจะขอคนอื่น ผู้นำทั้งตำบลเนี่ยเราต้องช่วยกันก่อน ช่วยให้เป็นพลังอันยิ่งใหญ่ของตำบลหนองกระทุ่มของวัดหนองกระทุ่ม ผู้นำจะต้องทำก่อนปฏิบัติก่อนค่ะ
เห็นแล้วเนาะ
ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่าน ร่วมทำบุญวัดเก่าวัดแก่ในตำบลหนองกระทุ่ม อายุ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ปี นะคะ ก็อยากเชิญชวนทุกท่านมาทำบุญร่วมกันกับพระพระอธิการสุชาติ ปัญญาปโชโตนะคะ ก็กราบขอบคุณทุกท่านที่ร่วมแรงร่วมใจด้วยกันขอบคุณค่ะ